หมอบอกว่าต้องทำใจว่าทำใจว่า ว่าลูกที่จะรอดนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ว่า ตอนแรกนี้ไม่คิดเลยค่ะไม่คิดว่ารอดเลยค่ะตอนแรกๆนี่นะ รอดเป็นคนแรกค่ะหมอบอกอย่างนั้นค่ะ เป็นคนแรกของสวนดอกค่ะ ตอนที่ท้องก็ ไม่รู้เลยค่ะแล้วก็ไปตรวจที่อนามัยอนามัยบอกว่า ตั้งครรภ์ ได้ ห้าเดือนแล้วก็ท้องไม่โตเลยค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่า ทำไมไม่โตขึ้นเนาะก็เลยตัดสินใจ กับพ่อแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลจอมทองแล้วก็หมอที่โรงพยาบาลจอมทองบอกว่า ไม่ปกติ ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลสวนดอก ไปถือที่สวนดอกแล้วก็หมอที่สวนดอกก็บอกว่าครรภ์เป็นพิษเพราะว่าท่านไม่เอาออกนี้แม่จะไม่รอดแล้วเพราะว่าความดันสูงเรื่อยๆค่ะความดันขึ้น
สำหรับรายนี้นะคะ คุณแม่เนี่ยมีภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะ ในระดับที่รุนแรงนะคะ น้องเขาเนี่ยได้รับผลแทรกซ้อนจากภาวะครรภ์เป็นพิษด้วย เพราะว่าเราประเมินแล้วเนี่ยพบว่าเลือดจากรกอะค่ะที่ไปเลี้ยงเขาเนี่ยมีความต้านทานสูงมาก เขาได้รับสารอาหารได้รับออกซิเจนเนี่ยน้อยกว่าเด็กทั่วไปค่ะ นี่ก็เป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เขาเนี่ยมี น้ำหนักน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมาชั่งใจแล้วว่าเราจะเดินไปในแนวทางไหนดีนะคะ ซึ่งณขณะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ ให้ให้คำปรึกษาเป็นทีมนะคะ แล้วก็คุณแม่กับคุณพ่อก็ได้รับข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะค่ะ ก็ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่า จะเป็นการยุติการตั้งครรภ์ เพราะว่าเราประเมินและว่าการทำงานของรกของเด็กเนี่ยค่ะก็ก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควร ถึงจะยืดอายุครรภ์ออกไปได้เนี่ยก็คิดว่าไม่ได้นานค่ะ ก็จะเป็นอันตรายกับน้องด้วย ถ้าเราไม่ไม่รีบเอาน้องออกมา
กลัวที่สุดที่ไม่สมบูรณ์ <laughs> กลัวว่าเดินไม่ได้ไม่โตหรือว่าเขามองไม่เห็นเดินไม่ได้อย่างเนี้ยกลัวเนี่ย บางครั้งก็ท้องค่ะเพราะว่า เดินไม่ไม่ค่อยมีนะเพราะว่าอยู่บนดอยนี้หาเงินยากมากเลยค่ะแต่ว่า ต้องสู้เพื่อลูกนะ <laughs>
เนื่องจากว่าน้องเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดมาก แล้วก็น้ำหนักตัวน้อยมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอวัยวะต่างๆยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์ยังไม่แข็งแรงนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือในหลายๆด้านเพราะฉะนั้นการดูแลที่เป็นพิเศษเนี่ยมีตั้งแต่การรักษาอุณหภูมิร่างกายนะคะ ต้องอยู่ในตู้อบที่ควบคุมอุณหภูมิ มีความชื้นที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็มีพวกการดูแลเรื่องการหายใจ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยอาจจะต้องการได้รับสารลดแรงตึงผิวในปอดเพื่อที่จะช่วยให้เขาหายใจได้ดีขึ้นนะคะ
ความพิเศษก็คือว่าเขาตัวเล็กมากแค่สามร้อยกว่ากรัมเองก็ประมาณสามขีดเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่เรามีณณตอนนั้นนะคะณตอนนั้นเนี่ยในบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้เตรียมมาพร้อมสำหรับเด็กที่ที่ตัวเล็กขนาดนี้เพราะฉะนั้นการดูแลเนี่ยเราก็ต้องมาปรับเพื่อจะให้เหมาะกับน้องจิ๋วของเรายกตัวอย่างเช่นอย่างท่อช่วยหายใจเนี่ยปกติเราใช้ไซส์เล็กก็คือ สองจุดห้า แต่น้องจิ๋วเราเนี่ยจะใช้เบอร์สองเพราะนั้นมันก็ มันเล็กมากแล้วมันก็มีโอกาสที่จะหักงอเราก็ต้องมีการดัดแปลงเอาอะไรอะไรที่จะมาครอบเพื่อให้มันมีความแข็งแรงขึ้น
ปัญหาอื่นๆก็จะยังมีอย่างเช่นการให้สารน้ำสารอาหารนะคะ ต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ต้องให้โภชนาการที่เพียงพอ ซึ่งในระยะแรกที่เขายังไม่พร้อมที่จะรับสารอาหารทางปากได้เนี่ย เรามีความจำเป็นที่จะต้องให้สารอาหารทางเส้นเลือดนะคะ ก็คือให้ทางหลอดเลือดดำ แล้วก็เมื่อไหร่ที่เขาพร้อมเนี่ย เราก็จะเริ่มให้น้ำนมคุณแม่ ฉะนั้นเนี่ยระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะต้องพยายามกระตุ้นให้คุณแม่เนี่ยสามารถที่จะปั๊มน้ำนมมาให้ลูกได้นะคะ เพื่อที่จะช่วยเรื่องลำไส้เรื่องการดูดซึมอะไรของเขาด้วย นอกจากนี้แล้วก็จะมีธนาคารนมแม่นะคะ ในกรณีที่คุณแม่เนี่ยยังมีน้ำนมไม่เพียงพอเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำน้ำนมแม่บริจาคเนี่ยมาให้ทารกแรกเกิดได้ นอกจากนี้ก็จะมีอุปกรณ์อย่างอื่น หรือว่ามีศักยภาพของบุคลากรอย่างเช่น เราสามารถที่จะทำการผ่าตัดข้างเตียงได้นะคะแล้วก็มีการประคับประคองจิตใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ในการที่จะดูแลเขาให้ผ่านพ้นระยะที่วิกฤตตรงนี้ไปได้ค่ะ
หมอให้เอานมของแม่ไปกินก่อนเพราะว่าจะได้โตเร็วๆอีกนะหมอบอก ทั่วที่ไปสองครั้งก็มีไปส่งนม
ปั้นนมแล้วก็ ใส่ในที่พ่อทำไว้นะคะใส่ที่ตู้แช่แล้วก็ ตอนที่ลงไปก็ใส่ที่ กระติบแล้วก็เอาลงไปค่ะ ตอนนั้นหาอะไรกินที่มีประโยชน์ที่จะให้ นมดีที่จะให้ลูกแข็งแรงเร็วๆนะคะ
อยู่ที่บ้านนี่กลัวมันอย่างเดียวกลัวหมอโทรมาว่าต้องไปเอาศพลูกนะกลัวเหมือนกันนะนะ แต่ไม่รู้อะนะ <laughs> กลัวแต่กลัวแต่ต้องไปผมไป
ตอนที่ไปโรงเรียนแรกๆที่สุดเด็กเลยนะ ไม่ไม่อยากให้เขาไปเหมือนกันนะแต่ว่าก็ทำใจว่าว่าครูที่ สุดเด็กเลยว่า ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะ ปีนี้นะเขาไปเขาอยากไปเรียนนะ เขาไปแล้วก็ถามครูว่าพัฒนาการเป็นยังไงเขาเล่นกับเพื่อนยังไงว่าปกติดีทุกอย่างครูครูบอก รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ดูเขาแต่ละวันนี้เขาเล่นเขา ว่าเขาเป็นเด็กดีมากเลยนะเขาพูดอะไรก็เชื่อฟังเลยนะ เขาไม่เคยอยู่ห่างพ่อแม่เลยนะเขาติดใจพ่อแม่มากเลยนะลูกคนนี้ก่อนนอนนี่เขาถามตลอดว่า แม่รักหนูไหมพ่อรักหนูไหม รักหนูมากไหมเขาถามตลอดเลยนะลูกคนนี้นะ ว่าให้เขาว่าแม่รักรักหนูมากเลยนะ เขาก็หลับในก่อนที่จะหลับนี่ถามทุกคืนเลยนะคิดว่าลูกคนนี้ ภูมิใจมากเลยค่ะเพราะว่าเขาสู้มาเพื่อเราเหมือนกันค่ะ ก็เลย ไม่คิดอะไรค่ะไม่คิดว่า ยาก ยังไงไม่คิดค่ะ
พอเห็นเขาเจริญเติบโตได้แล้วก็เราติดตามมาระยะยาวเนี่ยเขามีการเจริญเติบโตที่ดีมีพัฒนาการที่ดีตามวัยของเขาได้นะคะไปโรงเรียนได้แล้วก็ ชื่นใจค่ะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ย ไม่เสียเปล่านะคะก็ ดีใจค่ะ
จากประสบการณ์การดูแลเด็กตัวเล็กๆเนี่ยเรา อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยหมดหวังแล้วเราก็ลุ้นไปกับเขาทุกวันจุดมุ่งหมายของเราก็คือว่าวันที่เขาจะกลับบ้านเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่เขาได้อุ้ม ลูกที่แข็งแรง กลับไปดูแลต่อที่บ้านได้ มีโอกาสที่ คนสองคนในโลกนี้ที่จะใช้คำพูดกับคนตัวเล็กๆเนี่ยว่าเรียกตัวเองว่าพ่อกับแม่ได้อย่างภาคภูมิใจ ค่ะ
ขอบคุณหมอแพทย์และพยาบาลทุกคนที่เอาใจใส่และ ให้ความรักให้ ดูแลน้องจิ๋วอย่างดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ